สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาลองปลดล็อกโหมด frame rate สูงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ เก้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ในเกม ROV ฟังให้ดีก่อนนะครับผม ต้องเป็นเครื่องที่สเปคหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ เก้าสิบ นะครับ และเป็น Android สิบเอ็ด ขึ้นไป เพราะว่าต้องใช้ชิซุกุด้วยนะครับผม ต้องเซตชิซุกุได้ก่อนนะครับ เปิดใช้งานชิซุกุให้ได้ก่อนนะครับ ชิซุกุ is running นะครับ ใครยังทำไม่ได้หรือยังไม่รู้เรื่องการเซตชิซุกุลองตามไปดูคลิปนี้นะครับผม อ่าผมก็จะเปิดโชว์ frame rate นะครับใน TacoStat นะครับที่เป็นแอปลูกของชิซุกุ ผมก็จะเซตเป็นโชว์ frame rate กับโชว์อุณหภูมิเครื่องไว้นะครับ Battery Temperature อ่าอันนี้ในเกมเนี่ยผมโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้มายุ่งกับตั้งค่าอะไรเลยนะครับ เข้าไปดูใน settings ปกติเนี่ยเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะปรับแค่ไอตัวภาพ เอช ดี เนี่ยนะครับ ผมจะดันสุด แล้วก็ตั้งค่าสนามรบ ตัว frame rate เนี่ย ผมก็จะดันให้เป็นแบบสูงนะครับ ก็คือ หกสิบ เอฟ พี เอส ผมปรับแค่ สอง อย่างนี้นะฮะ โอเค ปิดตัวเกมไป เดี๋ยวเรามาลอง setup กันดู เข้า Play Store นะครับผม แล้วพิมพ์ค้นหา ROV หนึ่งสองศูนย์ นะครับ มันก็จะขึ้นมาหลายแอปนะครับ ผมไปดูแนวทางจากคนอื่นมานะครับ แล้วก็มาปรับใช้ ผมก็จะเลือกเป็นแอปนี้นะครับ Unlock หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส น่าจะเป็นของ Dev เวียดนามนะครับ รันชิซุกุไว้เลยนะครับผม กดเปิดเลย อันนี้ขอสิทธิ์ในการเข้าถึงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ก็ต้องอนุญาตนะครับ แล้วมันก็จะมีขึ้นข้อความแจ้งมานะครับว่าเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ วิธีที่ หนึ่ง เป็นการให้สิทธิ์เข้าถึงโฟลเดอร์เกมโดยตรงเลยนะครับ วิธีที่ สอง ซึ่งเขาวงเล็บมาว่าแนะนำนะครับ แนะนำก็คือให้สิทธิ์ผ่านทางแอปชิซุกุนะครับผม ก็ไม่รู้ว่ามีดีมีเสียยังไงนะครับ แต่เขาแนะนำว่าให้ใช้วิธีชิซุกุนะครับผม แล้วผมก็เซตชิซุกุไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะก็จะเลือกเป็นชิซุกุ method นะครับ ในหน้านี้ก็จะขึ้นดูคลิปสาธิตวิธีการเซตชิซุกุอะไรพวกนี้นะครับ ดูคลิปผมดีกว่า <laughs> เรา set up ชิซุกุไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็กด grant Shizuku permissions ตรงด้านล่างนี้ครับ กดอนุญาตสิทธิ์นะครับ แล้วเลือกประเทศครับ ของเรา Thailand นะฮะ มันก็จะขึ้นข้อความแจ้งนะครับว่า support เฉพาะเครื่องที่ refresh rate จอเนี่ยเป็น เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หกสิบ ทำไปก็เท่านั้นนะครับ ไม่ได้อะไรนะ ก็กดโอเคปิดข้อความแจ้งไปครับ อ่าแล้วกด unlock เอฟ พี เอส ตรงนี้ รอครับ โอเคนะครับ รอผมรออยู่นานเลยนะประมาณนาทีหนึ่งมั้ง ก็ขึ้นข้อความขอเรตติ้งแอปใน Play Store แล้วนะครับ อ่ะ ก็ปิดไปนะครับ หรือคุณจะไปกด ห้า ดาวให้เขาก็ได้นะครับ เป็นการขอบคุณ โอเค เดี๋ยวเรา ลองไปเข้าเกมกันดู มาไปดูในตั้งค่ากัน มาไหม เรียบร้อยนะครับ มาแล้ว สูงมากนี่น่าจะเป็น เก้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ส่วนสูงมากเนี่ยก็คงจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ ดันไปเลย สุดหลอดไปเลยวัยรุ่น อ๋อ ดันได้ทีละขยักนะครับ โอเค สำหรับเครื่องจอ เก้าสิบ นะครับ คุณก็เลือกเป็น อันนี้นะครับ ก่อนสุดท้ายนะฮะ เครื่องผมนี่มัน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ โอเค เดี๋ยวลองไปลองเข้าเกมกันดู มันจะวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เก้าสิบ ตอนในเกมนะครับ
With great hammers come great responsibility.
อ่ะมาแล้ว เดี๋ยวนะ เล่นหลังจอไม่ถนัด อ่ะ ผมกดโหมดจับคู่ปกติมานะครับ สำหรับใครที่อยากรู้นะฮะ ROV ผมก็ดาววนอยู่ที่ประมาณ Rank Commander เนี่ยนะครับ <laughs> อ้าว วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับวัยรุ่น เล่นให้ดูนิดๆหน่อยๆ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ทีมดี ทีมดีดนตรีเพราะ เล่นหลังจอนะเพื่อน
Our Dragon Lane
อาจจะไม่ค่อย ได้เรื่องเท่าไหร่ แต่ก็วิ่งร้อยยี่ได้นะครับ จะมาแย่งใช่ไหมรู้ ฮัลโหล ตายแน่เลยกู <laughs> มาดิ <laughs> มาดิ ไม่กลับ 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 โอ้ย เล่นไม่ถนัดหลังจอ ปิดไม่ได้ ไม่งั้นจบไปแล้วเนี่ย
Bravo!
โอ้ยเพื่อนมาเรียบร้อยเลยกู บิน ตาย <laughs> โดนล่อซื้อ อ่ะ วิ่งร้อยยี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองไปปรับ refresh rate จอเป็น เก้าสิบ ดูนะฮะ เครื่องนี้มัน ROM มิว ไอ ที เอ็น ที่ลงมามันปรับ refresh rate จอ เก้าสิบ ได้ จะให้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับเครื่องที่สเปคจอเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ อ่ะ ก็จะวิ่ง เก้าสิบ นะครับ ไม่ใช่ว่าจอคุณ เก้าสิบ แล้วไปปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้ว เฮ้ย ทำไมมันไม่วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ใช่นะครับ มันก็วิ่งตามสเปคจอคุณนะครับผม โอ้ย ไม่ถนัด โอ้ย ตาย โดนแก๊ง <laughs> ไก่โชว์ <laughs> พอแล้วล่ะ ขายขี้หน้า เดี๋ยวจะปรับ เดี๋ยวปรับจอกลับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ เดี๋ยวปรับกลับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ก่อน โอเค อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะ ทดลอง ลบแอป ดูนะครับ แอปไอ้ปลดล็อก หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย แล้วรีสตาร์ทเครื่องดูว่าค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นี้ยังอยู่ไหมนะฮะ อ่ะ ออกเกมกลางทางนะครับ โดน เอ เอฟ เค แน่เลย <laughs> อย่าเลียนแบบนะ อันนี้ผมไม่อยากรอนะครับ เพราะว่ากดอัดไว้อยู่ อ่ะ เราลองมาลบแอปตัวนี้ดูออกกันนะครับ แล้วรีสตาร์ทเครื่อง ถ้ามันหายไปแล้วมันจะยังอยู่ไหม อ่ะ ปูดขึ้นมา เรียบร้อยแล้วนะครับ เราลบแอปปลดล็อก หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปแล้ว คราวนี้ลองไปเข้าเกมกันดู เกมยังไม่จบว่ะเพื่อน <laughs> ยืดเยื้อรีมาแล้วเพื่อนยังบวกกันอยู่เลย อ่ะ มันก็เลยพากลับนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปตีต่อหน่อย ฮัลโหล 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 ว่างจะบวกปะ ฮัลโหล ว่างจะบวกปะ ฮัลโหล ว่างจะบวก เรียบร้อย ไหนๆก็แพ้แล้ว <laughs> ชนะเฉย โดนกี่แต้มวันนี้ อ่ะ หลังจากรีเครื่องนะครับ เราก็ต้องเข้ามาเล่นให้จบนะครับ โอเค ลบแอปไปเรียบร้อยนะครับ รีเครื่องมาดูจะตั้งค่ากัน อ่ะ frame rate สูงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ เก้าสิบ ก็ยังอยู่นะครับผม อันนี้ชิซุกุก็ไม่ได้เปิดไว้นะครับ ก็คือได้ข้อสรุปว่า ทำทีเดียวนะครับ แล้วจบเลย ส่วนถ้า อยากจะให้มันกลับมาเป็นแบบปกติเหมือนเก่านะครับ ก็ต้องล้างข้อมูลแอปทิ้งนะครับ หรือลบแอปแล้วลงใหม่นะครับ แล้วถามว่าพี่ครับ แล้วมันจะโดนแบนไหมครับ มันจะผิดกฎปลอดภัย มันจะอันตรายไหมครับ ไม่รู้ครับ นะฮะ แต่เนี่ยก็ ไอ ดี หลักผมเลยนะฮะ ถ้าทำแค่นี้แล้วจะแบนก็แบนไปนะ ผมไม่ได้โกงอะไรฮะ ก็แล้วแต่นะครับ ไม่สบายใจก็อย่าทำนะครับ แต่ดูคลิปได้ ตามนี้ นะครับผมสำหรับการปลดล็อก frame rate สูงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ fps และ เก้าสิบ fps ของ ROV นะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการติดตามและรับชมนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า รักษาสุขภาพครับ สวัสดีครับ